ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนาชาแนลอีกเช่นเคยเนาะ หลังจากที่หวยออกไปแล้วนะครับ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะ ก็วันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทางหวยฮานอยนะครับ งวดประจำวันที่ 10 พฤษภาคม 67 นะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาเนาะ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปเนาะ ก็มาหนึ่งคู่หนึ่งนอยนะครับ ก็ยังถือว่าสูตรนี้ยังเดินอยู่เนาะ ตั้งแต่ลุงตั่นทำคลิปมาเนาะ ก็ถือว่ายังเดินดีตลอดอยู่เนาะ ซึ่งก็ตัวที่มาก็คือ 26 เนาะ มาล่างเนาะ มาล่างนอยเฉพาะกิจนะครับ ส่วนตัวเลขที่มีในตารางนะครับ แต่ลุงไม่ดึงมาวางนี่ก็รู้สึกว่าจะมาอยู่สองคู่นะครับ ก็คือมาล่างนอยปกตินะครับ ก็คือ 49 แล้วก็มาล่างนอย VIP เนาะ 64 นะครับ ซึ่งก็ท่านที่จับชุดเพิ่มเติมเนาะ ที่มีมุมมองนอกเหนือจากลุงเนาะ ก็อาจโชคดีกันไปเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยกันแล้วกันครับ ส่วนงวดวันที่ 10 พฤษภาคมนี้เนาะ ลักษณะของสูตร หรือว่ากลุ่มตัวเลขที่ลุงวิเคราะห์ได้จะเป็นตัวไหนก็ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับ หลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์ผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำผลลัพธ์มาลงในตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่ 10 พฤษภาคม 67 เนาะ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ช่องที่ 1 ก็คือได้ 9 เนาะ ได้ 9 นะครับ ช่องที่ 2 ช่องที่ 2 ได้ 5 ช่องที่ 3 ช่องที่ 3 ได้ 4 ช่องที่ 4 ได้ 7 เนาะ นะครับ ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบ 1 นะครับ เพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ ตัวนี้ 9 เนาะ ฝั่งนี้เป็น 0 นะครับ ฝั่งนี้เป็น 8 5 5 ฝั่งนี้เป็น 6 ฝั่งนี้เป็น 4 4 ฝั่งนี้เป็น 5 ฝั่งนี้เป็น 3 นะครับ แล้วก็แถวที่ 4 7 7 แล้วก็ 8 ตัวนี้เป็น 6 เนาะ ก็ได้มาครบเนาะ ทั้ง 12 ช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหาเลขเด็ดนะครับ เลขเด่นเลขรองเนาะ ซึ่งลุงตั่นก็จะพิจารณานะครับ จากกลุ่มตัวเลขในตารางนะครับ ที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ งวดประจำวันที่ 10 พฤษภาคม 67 นะครับ ลุงตั่นให้เด่นอยู่ที่เด่น 5 เนาะ เด่น 5 รอง 6 นะครับ พี่น้อง FC ชอบ 5 ชอบ 5 รูด 5 เนาะ ชอบ 6 รูด 6 นะครับ ต่อไปก็มาดูชุด 2 ตัวนะครับ โดยลุงตั่นจะเอาตัวเลขในตารางเนาะ จับคู่วางเป็นชุด 2 ตัวให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะ โดยจะเริ่มจากตัวเลขที่มีลำดับน้อยขึ้นไปเนาะ ก็จะเริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับ ก็คือ 35 36 44 46 50 แถวต่อมาก็คือ 57 เนาะ 58 65 69 แล้วก็ 84 เนาะ ก็ได้มาครบเนาะ ทั้ง 10 ชุด 10 คู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณานะครับ กลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเนาะ เมื่อเทียบสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมานะครับ โดยลุงตั่นจะใช้ตัวเลขในตารางเป็นตัวเทียบเนาะ ซึ่งก็จะเน้นให้หรือวงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับ ก็คือ 5 คู่นะครับ คู่แรกนะครับ ลุงตั่นมองไปที่แถวที่ 2 ที่ 3 เนาะ คู่ ซ้ายมาตรงกลางนะครับ ลักษณะนี้เนาะ ก็คือ 35 เนาะ ต่อมาก็เป็นแถวที่ 2 ที่ 3 เหมือนกันเนาะ ซ้ายไปขวาเลยลักษณะนี้เนาะ 36 นะครับ ต่อมาก็เป็นแถวที่ 2 ที่ 3 เหมือนกันเนาะ ซ้ายมาตรงกลางเนาะ เยื้องมาข้างล่างแบบนี้เนาะ ก็คือ 44 เนาะ แล้วก็อีกคู่หนึ่งเนี่ยเป็นแถวที่ 1 ที่ 2 เนาะ ตรงกลางเยื้องไปขวา ลักษณะนี้นะครับ ก็คือ 50 ได้ 4 คู่แล้วเนาะ อีกคู่หนึ่งก็เป็นแถวที่ 1 ที่ 2 เหมือนกันนะครับ ขวาเนาะ ขวามาตรงกลางลักษณะนี้นะครับ ก็คือ 69 นะครับ ก็ได้มาครบทั้ง 5 คู่นะครับ จาก 10 คู่นะครับ ตัวที่วงให้นะครับ หรือว่าเน้นให้นะครับ ก็คือตัวที่มามากกว่า 1 ครั้ง เมื่อเทียบสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมานะครับ แต่ทุกตัวที่ลุงวางนะครับ มา 1 ครั้งนะครับ ทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ลุ้น 3 ตัวเนาะ ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ กรณีชอบชุด 2 ตัวคู่ไหนเนาะ ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้น 3 ตัวได้ครับ ซึ่งในแต่ละงวดลุงก็ให้งวดละ 2 ตัวเนาะ งวดนี้ก็เหมือนกันเนาะ ลุงก็จะให้ 2 ตัวนะครับ ก็จะให้อยู่ที่ 4 เนาะ ให้ 4 กับ 3 เนาะ 4 กับ 3 นะครับ เป็นหลักร้อยนะครับ พี่น้อง FC ก็มองผลลัพธ์นะครับ แล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงวางไว้ให้นะครับ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับ ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ในรอบนี้นะครับ ผลลัพธ์แต่ละแถวก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ถึงว่าจะผลลัพธ์จะต่างกันเนาะ แต่ว่ากลุ่มตัวเลขในตารางเนาะ ก็อาจจะใกล้เคียงกันเนาะ เป็นเลขติดกันเนาะ ถือว่าติดกันก็คือ 4 กับ 5 นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เวลาเอาผลลัพธ์ไปบวกลบ 1 เนี่ย ก็มีตัวเลขที่เหมือนกันอยู่ แล้วก็ใกล้กันเนาะ ก็สามารถวางเป็นเบิ้ลให้ได้นะครับ กรณีที่ ตามสถิติแล้วนะครับ ตัวเลขกลุ่มนั้นคู่นั้นตรงกับเบิ้ลเนาะ ก็สามารถวางไว้เบิ้ลได้นะครับ ลุงก็เลยวางเบิ้ลไว้ให้หนึ่งคู่เนาะ เพราะว่ากรณีผลลัพธ์ออกมาในลักษณะนี้นะครับ โอกาสมาเบิ้ลก็มีเหมือนกันนะครับ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับ ลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับ เหมือนเดิมเนาะ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ